โอเคโอ้โห เนี่ยเห็นปะอันตรายเนอะ จริง มันก็ยังอันตรายอยู่ดีอ่ะ ใช่สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนอันดับแรกผมฝากเพื่อนๆกดแชร์ต่อไปด้วยนะครับ ใครที่จะ บ่นเรื่องแมนยูก็บ่นเข้ามาได้นะครับบ่นแมนยูกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าวันนี้ ผมดูแมนยูแล้วก็ ลงออกมาทำข่าวดีกว่า ดูฟอร์มแมนยูแล้วก็อย่าไปดูเลย นะฮะอย่าไปอย่าไปอย่าไปดูเลยดีกว่านะครับโอเคเพื่อนๆวันผมจะเล่าเท้าความให้ฟังก่อนผมจะเท้าความให้ฟังก่อนฝากเพื่อนๆกดแชร์นะครับอันตรายมากนะ แล้วมันสำคัญมากๆผมจะผมจะเท้าความให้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 ฟังก่อนแมนมีพี่พี่พี่เสถียรถามมาว่าแมนยูเสมอไม่ไหวฮะ สวัสดีครับคุณเฮียครับคุณเฮียปอครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆฝากกดแชร์นิดนึงครับเพราะว่ามันสำคัญ ผมจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังก่อนนะว่า เออหลังจากที่เมื่อวานนี้ คือมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ย เมื่อวานผมลงมาทำข่าวรอบนึงนะครับแล้วปรากฏว่าเออมันมีทางม้าลายอยู่ที่จุดหนึ่งตรง ตรง ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเด็ก ตรงโรงพยาบาลเด็กซึ่งมันต่อเนื่องจากโรงพยาบาลราชวิถีนะครับแล้วทางกทมก็โทรมาชี้แจงเมื่อเช้าเนาะว่าตัวทางม้าลายมันไม่ตรงกัน นะครับซึ่งซึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนให้ผมให้ดูปัญหาว่ามันคืออะไรก่อนอีกรอบนึงนะอีกรอบนึงก่อนนะโอเค อันนี้อ่ะให้เพื่อนๆเห็นก่อน ให้เพื่อนๆเห็นก่อนอ่ะพลังเข้ามา โอเค อุ้ยแป๊บนึงนะทำไมไม่กระเด้งไปข้างหลังวะอ่ะโอเคอ่ะ อันนี้คือโรงพยาบาลเด็กผมให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เส้นนี้คือเส้นราชวิถีนะเส้นราชวิถีนะโอเคไหมเส้นราชวิถี แล้วตรงนี้คือ สถาบัน สุขภาพ นะครับแต่เป็นว่าเรียกสั้นๆว่าโรงพยาบาลเด็ก เนาะ โรงพยาบาลเด็กนะเส้นราชวิถีนะอันนี้โรงพยาบาลเด็กนะ เออ ทีนี้ผมจะเดินมาให้ดูเอาปัญหาเดิมก่อน เดี๋ยวจะชี้เห็นปัญหาก่อนให้เห็นปัญหาก่อนเพราะว่าหลายคนหลายคนไม่ได้เห็นอ่ะผมจะเท้าความก่อนเพื่อนๆดูนะครับ เอาปัจจุบันก่อนตอนนี้เนี่ย ทางม้าลายเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมทางม้าลายเนี่ยฝั่งเนี้ยมันอยู่ตรงนี้ เออผมสังเกตเห็นเนี่ยตัวตัว มันจะมีเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรป้ายป้ายอยู่เนาะมีป้ายทางม้าลายอยู่อ่ะโอเคอ่ะทีนี้อันนี้คือทางม้าลายโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลเด็ก นะครับอันนี้จะเล่าเล่าท้าความก่อนนะโพสต์ผมโพสต์ไปแล้วนะ ขอบคุณจ่าพิชิตที่แชร์ด้วยเมื่อวานนี้นะครับอันนี้คือทางม้าลายที่ขาขาเข้าขาเข้าขาข้ามไปฝั่งนู้น อ่าปึ๊บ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 พอข้ามไปเรียบร้อยเนี่ย เมื่อคืนนี้ผมลงคลิปไปแล้ว นะครับเพื่อนๆลองดูว่าทางม้าลายเนี่ยพอข้ามไปแล้วเนี่ย มันจะตรงกันกับ ตัวรั้ว เห็นไหมครับ มันจะตรงกันกับตัวรั้ว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ผมย้ำก่อนนะว่าอันนี้เป็นทวนความก่อนนะทวนความก่อนนะครับเพื่อนๆ ข้ามไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะตรงกันกับตัวรั้ว เห็นไหม ซึ่ง แล้วถามว่าอีกฝั่งหนึ่งมันอยู่ตรงไหน ดูพี่ท่านนี้ข้ามมาตรงนี้เนี่ยฝั่งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงนู้นครับมันขยับไปทางนู้น เห็นไหม พูดง่ายๆถ้าผมเดินไปตรงนี้เมื่อวานเนี้ยผมลงอย่างนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง คือเมื่อวานเนี้ยผมลงคลิปไปอันนี้เท้าความก่อนเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครเนี่ย เขา เขาโทรศัพท์มาถามมาตอบคำถามผมแล้วเมื่อเช้านี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่กรมที่เจ้าหน้าที่โยธานะ เมื่อวานเนี้ยที่ผมลงทำที่ทำข่าวไปเนี่ยตรงเนี้ยวันนี้ข่าวเย็นในช่องข่าวเย็นช่องวันด้วยเนี่ยคือถ้าข้ามไปตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องเดินอ้อมไปทางนู้น ให้ดู อ่ะเดินอ้อมมาทางนี้เห็นไหมเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยตัวทางม้าลายมันจะอยู่ตรงข้ามกัน เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ถ้ามาทางนี้นะครับเราต้องข้ามมาทางนี้เดินเมื่อคืนเนี่ยผมเดินผ่านรั้วมานะครับแล้วก็ต้องมาตรงนี้ อ่า คือจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไปเนี่ยนะครับแล้วก็มีหลายคนที่เข้ามาเข้ามาบอกถึงความคืบหน้า เมื่อช่วงเช้าเนี่ยทีมโฆษกกทมเอ่อต้องขอบคุณนะครับที่โทรศัพท์มาแจ้งแล้ว แล้วก็เล่าไทม์ไลน์ย้อนที่มาที่ไปให้ฟังแบบนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฝั่งนี้ แล้วก็ไปฝั่งนู้นเนาะเข้าใจแล้วล่ะอ่าแต่ทีนี้ เดิมทีเนี่ยมันเป็นจุดคล้ายๆกับจุดกลับรถแต่เขาก็ไม่มีไม่มีไม่มีจุดกลับรถแล้วนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ สิ่งที่ทางกทมอธิบายซึ่งหลายคนอาจจะอ่านแล้วยาวเนาะ ผมจะผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ เมื่อเช้าเนี่ย ทีมโฆษกกทมเนี่ยโทรศัพท์มาชี้แจงตอนช่วงเช้าต้องขอบคุณมากนะครับเขาชี้แจงแบบนี้ว่า จุดที่ผมยืนตรงนี้จุดที่ผมยืนเนี่ย เป็นด้านหน้าโรงพยาบาลเด็ก นะครับ เมื่อตอนปีหกสี่เนี่ยยังไม่ได้การต่อเติมยังไม่ได้การสร้างตึกเพิ่มยังไม่ได้การสร้างตึกเพิ่มเนาะแต่ว่าพอพอกลางปีหกสี่เป็นต้นมาเนี่ยเริ่มมีการปรับปรุงพื้นที่ปรับปรุงพื้นที่แล้วก็มีทางเข้าออกตรงนี้นี่นะครับทางเข้าออกโรงพยาบาลเนาะทางเข้าออกโรงพยาบาลเห็นไหมฮะ พอมีทางเข้าออกโรงพยาบาลเสร็จร้อยเนี่ย เอ่อทางกรุงเทพมหานครเขาเลยแจ้งว่า เดิมทีตอนแรกเนี่ยไอ้ทางม้าลายมันตรงกัน คือตอนแรกเนี่ยมันตรงกันฝั่งนู้น ฝั่งตนรถตนตนเซเว่นน่ะตรงนั้นน่ะมันตรงกันกับตรงนี้ตอนแรกมันตรงตอนแรกมันตรงอ่ะเราจะเห็นโอเคจริงครับ ก็คือมีทางเลื่อนขออภัยทางลาดทางลาดทางลาดเห็นไหม มันตรงกันกับฝั่งนู้นตอนแรกมันตรง อ่าตอนแรกเนี่ยมันตรง มันมีอยู่มันมีร่องรอยอยู่เพียงแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ย อันนี้ทางกรุงเทพมหานครชี้แจงนะครับสำนักโยธาเขาแจ้งไปแล้วนะว่า เขายืนยันว่าหลังจากนั้นเนี่ยทางโรงพยาบาลเด็กเนี่ย ขอทำเรื่องขยับนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะใกล้กับทางออกรถทางทางเข้ารถตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันมันมีมีทางเข้ารถเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมสมมติถ้าคุณขับรถมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวมันใกล้เกินไปเนาะ แล้วมันเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ยลำบากมันอันตรายอันตรายโอเคก็เข้าใจก็เลยย้ายจากตรงนี้ ย้ายจากตรงนี้ที่ผมนิ้วชี้เนี่ยนะครับ ขยับมาตรงนี้นั่นเอง นี่คือที่มาที่ไปก่อนนะ ที่มาที่ไปก่อน แต่ปัญหาสำคัญครับปัญหาสำคัญ พอย้ายจากตรงนี้เนี่ยที่เดิมเนี่ยทาสีทับไปแล้ว มาตรงนี้เนี่ย คำถามคือแล้วไอ้ฝั่งนู้น ย้ายได้ไหม ปรากฏว่าฝั่งนู้นมันย้ายไม่ได้ที่ทางกทมชี้แจงนะครับคือฝั่งนู้นเนี่ยมันย้ายไม่ได้ ฝั่งนู้นย้ายไม่ได้ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า ทางกทมชี้แจงว่าหนึ่ง ตัวเกาะตัวตัวฟุตบาทเนี่ยมันแคบตรงนั้นมันแคบ มันค่อนข้างแคบ เนาะแล้วเขาขยับมาตรงนี้ไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นต้องเดินซิกแซก ซิกแซก แบบนี้นะครับเดินซิกแซกเดินซิกแซกไปเห็นไหม ฝั่งนู้นกับตรงนี้ ให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับให้ดูอีกมุมหนึ่งนะ ทีนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ยถามว่าเขาแก้ปัญหาอย่างไรที่กทมชี้แจงนะครับก็คือว่า เออเขาปรับพื้นที่แล้ว ตัวตัวเกาะกลางถนนที่มันเคยกว้างๆเนี่ยเห็นไหมที่มันเคยเป็นวงกลมวงรีตรงเนี้ย เขาก็เลยใช้วิธีการคือผ่าออกไปจนเหลือแคบๆแล้วก็กันเลนนั้นเอาไว้ เห็นไหม ตรงนี้ดูตรงนี้ชี้ผมนะครับเพื่อนๆกันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็พูดง่ายๆมาปิดเลนนี้ไว้ แล้วก็คนต้องเดินข้ามตรงนี้ไป เดินเลี้ยวซ้ายไปนิดนึง ตรงเกาะกลาง ตีเส้นพื้นที่เหมือนเหมือนกับเป็นว่าเป็นเขาเรียกไงเหมือนกับเป็นพื้นที่เกาะกลางถนนแบบเออแบบดูพี่ท่านนี้ข้ามมาเห็นป่ะเห็นป่ะ พี่ท่านนี้จะเห็นเลยเห็นไหมว่าข้ามมาแล้วเนี่ยมันไม่ตรงเห็นไหม เออเนี่ยเขาเขาใช้วิธีการทาเส้นสีแดงนะครับ ทาเส้นสีแดงเพื่อที่จะเหมือนกับเป็นพื้นที่ของเกาะกลางถนนแบบจำลองอ่ะอ่าเหมือนแบบทำสัญลักษณ์เอาไว้เนาะ เพื่อที่จะเดินไปได้แล้วก็ข้ามถนนได้เพียงแต่ว่าผมจะบอกว่า ถามว่าเข้าใจไหมถามว่าเข้าใจไหม ถามว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจตามที่กทมชี้แจงนะครับเพียงแต่ว่าพอระยะเวลามันมันผ่านไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆลองนึกผมนึกถึงนึกถึงดูนิดนึงเพื่อความปลอดภัยเนี่ย ตอนกลางวันเนี่ยรถมันวิ่งมาจากทางอนุสาวรีย์ค่อนข้างเยอะ วิ่งมาจากด้านนู้นค่อนข้างเยอะ เนาะมันรถไม่ได้ไม่ได้น้อยไม่ได้น้อยแบบตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มแบบนี้นะครับ แล้วเลนขวาเนี่ยบางคนไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะตอนที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับไปดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เห็นจุดบอดมัน เพื่อนๆลองดูว่าจุดบอดของมันคือตรงนี้ครับพอเขาตีเส้นตรงนี้แล้วเอากรวยมาวางเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นไหมฮะ พอเขาตีคือเขาเขากระเทาะออกเนื้อให้มันให้มันเล็กลงไปพูดง่ายๆเหมือนกับการเลนขวาเนี่ยนี่ตรงนี้ให้มันให้มันสามารถจะมีพื้นที่สำหรับเดินขึ้นไปได้ใช่ไหมล่ะคะนะเพียงแต่ว่าไอ้ที่ผมไม่เข้าใจเพราะว่า มันยังอันตรายอยู่ครับ มันยังอันตรายอยู่แล้วดูสิสภาพของกรวยเนี่ยมันมันมันยังมีปัญหามันล้มผงล้มความบางเห็นปะ เอาไอ้นี่มาวางไว้เหมือนกับปิดจุดนี้ชั่วคราวเมื่อก่อนมันเคยเป็นที่ที่กลับรถอย่างเงี้ยเนาะปิดชั่วคราว แล้วก็เอาไอ้ตัว barrier มาตั้งขวางเอาไว้ ซึ่งผมจะบอกว่า ถามว่ามันมันเสี่ยงไหมถามว่ามันถามว่าเข้าใจในเหตุการณ์ที่มาที่ไปเข้าใจไหมเนี่ยก็เข้าใจตามที่โรงพยาบาลเขาขอมาเพียงแต่ว่า ผมก็อดนึกไม่ได้ว่าถ้าเกิดมันจะเกิดอุบัติเหตุในที่สุดเนี่ย ไม่อยากให้เกิดเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าตัวของประชาชนทั่วไปเนี่ยเท่าที่แหล่งข่าวหลายๆท่านประชาชนที่ส่งมาหลังไมค์เนี่ย คือตรงเนี้ยตอนกลางวันเนี่ยเพื่อนๆนึกถึงโรงพยาบาลเด็กนะ เวลาเด็กมาเนี่ยผู้ใหญ่มาพร้อมเด็กคนเฒ่าคนแก่โรงพยาบาลราชวิถีก็เดินไปตรงเนี้ย นี่นะครับซึ่งมันอันตราย มันค่อนข้างอันตรายจริงๆมันค่อนข้างอันตราย คือหลายคนบอกอ่ะผมไม่ดูใครถามว่าสะพานลอยตรงไหนนะครับ สะพานลอยนี่นะจุดจุดจุดทางม้าลายตรงนี้นะสะพานลอยอยู่ไหนใช่ไหมนู่นครับ นู่นเลยครับ อนุสาวรีย์ครับเพื่อนๆนะ เห็นไหม อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตรงนู้นเลยไกลมาก เนี่ยแหละครับแต่ว่าอันนี้ผมลงพื้นที่มาเพื่ออธิบายในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ฟังว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร เขาก็ยืนยันแบบนี้เนาะ แต่ว่าคงเนี่ยแล้วคือเพื่อนๆลองนึกดูสิภาพเสียว่าพอมันเป็นแบบนี้แล้วบางคนรถบางคันมันไม่รู้ไง มันขับเข้าไปตรงนู้นได้รถบางคันไม่รู้ว่าเห็นไหม ตรงตรงแถบแดงที่เขาเขาทำอ่ะ คือถ้าจะทำชั่วคราวเนี่ยก็คงต้องตีให้มันเข้มมากขึ้นนะครับ เห็นไหมเอากรวยมาวางเนี่ยอันตรายนะ อันตรายอันตรายอันตราย จริงๆอันตรายผมบอกเลยว่าอันตรายแน่นอน เนี่ยฮะ แล้ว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 ดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูพี่ท่านนี้ต้องข้ามอันนี้นี่นี่ผมให้ดูนิดนึงเนี่ยดูดูนะตรงซ้ายมือนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมเห็นไหมอ่ะเพื่อนๆลองดูสิกลายเป็นว่าต้องไปข้ามอ่ะดูสิเห็นไหมกลายเป็นว่าน้องสองคนนี้ต้องไปข้ามที่มันไม่ใช่สะพานไอ้ทางม้าลายเห็นไหม เห็นไหมฮะ ชัดเจนอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก แล้วในพฤติกรรมจริงๆอ่ะคนก็ไม่ได้เดินมาตรงนี้มากนักไงเห็นไหม โอ้โหชัดเจนนะ เห็นไหมเห็นไหมดังนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่า ก็ขอบคุณทางกทมนะครับซึ่งแจ้งมาเมื่อเช้าเจ้าหน้าที่การโยธาสำนักโฆษกเนี่ย จริงๆน้องเอิร์ธเป็นรุ่นน้องด้วยขอบคุณน้องเอิร์ธมากๆแต่ว่า เกรงเหมือนกันนะว่าถ้าไม่เร่งที่จะปรับปรุงไอ้ตรงพื้นผิวตรงกลางเนี่ย มันอันตรายถ้าไม่เร่งปรับปรุงตรงพื้นผิวอันตรายแล้วตอนกลางวันอันตรายมากกว่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงเอ่อมาอธิบายด้วยที่มาที่ไปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันเกิดอะไรมาย้ำอีกรอบนึงก็เกิดตอนแรกเนี่ยมันตรงตอนแรกมันตรงแต่ตอนหลังเนี่ยพอโรงพยาบาลเด็กเขาขอขยับมานิดนึงเพราะว่าเขาติดบิดติดติดทางเข้าทางออก เนาะติดทางเข้าทางออกเนี่ย ดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องขอขยับมาแต่พอขยับมาตรงนี้ด้านนู้นมันขยับไม่ได้เพราะฟุตบาทมันแคบก็เลยเรียบร้อยครับตามนี้แต่เอาจริงๆนะผมบอกเพื่อนๆจริงๆนะเอาเอาตรงไปตรงมานะ ผมว่าฝั่งนู้นเนี่ย ถ้าจะทำนะ ผมว่าทำได้ จริงๆจริงๆจริงๆครับ ตรงตรงนู้นเนี่ยผมว่าถ้าถ้าถ้าจะทำจริงๆเพราะว่ามันก็เท่ากันกับฟุตบาทตรงหน้าร้านสะดวกซื้ออ่ะ มันก็เท่ากันเนาะ ผมว่าถ้าทำจริงๆเนี่ยมันน่าจะอันตรายน้อยกว่านี้ นะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้ดูนี้ไว้แล้วหวังว่าจะหวังว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุ หวังว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุเพราะเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับนี่จึงเป็นสิ่งที่เอ่อเล่าสู่ฟังเนี่ยเนี่ยพี่รปภเนี่ยเห็นปะเนี่ยน้องรปภต้องเดินข้ามไป เนี่ยเห็นปะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยชัดเจนไหม น้องไม่ได้เดินทางนี้เห็นปะเขาว่ามันมันมันงงเห็นไหมครับ โอ้โหแล้วดูสิเนี่ย ดังนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่มารายงานให้ทราบนะครับแต่ว่าก็ทางกทมได้ชี้แจงผมมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อเช้านี้เมื่อเย็นก็เล่นข่าวไปแล้วในเพจอาร์ตเอกรัฐไปด้วยแล้วก็ในที่ข่าวเย็นช่องวันด้วยนะครับดังนั้นก็ ถ้าเจอไหนก็ลองบอกหลังไมค์กันมาเข้ามาได้นะเพื่อนๆเพราะว่าจริงๆคงต้องช่วยกระตุ้นกันหลังจากที่เราสูญเสียคุณหมอกระต่ายไปนะครับนี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นความคืบหน้าที่มาที่ไปทั้งหมดของสะพานลอยเอาขออภัยของทางม้าลายแห่งนี้นะครับแล้วก็ เซ็งเหลือเกินนะฮะฟอร์แมนยูเก้าคนละแต้มนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอใน ซี ยู Live พรุ่งนี้เจอ ซี ยู Live นะครับเพื่อนๆนั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ขออนุญาตขอบคุณขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยด้วยนะครับพี่หนุ่มจะส่งเสื้ออุ้ยมาให้ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะครับพี่หนุ่มเผื่อเข้ามาดูย้อนหลังพี่หนุ่มกรรชัยขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ